ทดลองออกมาแล้วเอาไปรวยสวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของแนวทางทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เรื่องราวของปฏิทินจีนนะครับต้นฉบับเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละครับในส่วนแรกผมก็จะพามาดูในส่วนของปฏิทินจีนฉบับจริงต้นฉบับจริงนะครับเพราะว่าหนูได้ถามคนที่จำหน่ายนะฮะ บอกว่าเป็นหัวฉบับเลยนะฮะเพราะว่ามีสีติดมาด้านบนนะครับ ซึ่งหัวฉบับนี้นะครับก็มีตัวเลขมองเหมือนดังนี้นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะตัวเลขที่มองเห็นเหมือนกับ769นะครับมองเห็นเป็นตามนี้เลยเป็นตัวเลขที่เรียงน่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าจับตาของปฏิทินจีนนะครับก็ถือว่าทำสถิตินะฮะต้นปีมา คิดเป็น92%กันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม ต่อมาผมพามาดูปกการกุศลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมสำหรับปกการกุศลก็จะไปเกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างสถาบันนะฮะ พยาธิวิทยากรมการแพทย์นะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่า เป็นตึกที่สูงนะฮะแล้วก็เป็นตึกที่นะครับ ของกรมการแพทย์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตึกนะครับที่พัฒนาการนะฮะด้านพันแพทย์ไทยนะครับไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมจนสู่สากลของประเทศไทยเรานะฮะถือว่าการแพทย์ของประเทศไทยนะครับอยู่อันดับต้นๆของโลกนะฮะหลังจากที่สถานการณ์โควิดนะครับคุณผู้ชมก็ถือเดียวนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมก็เลยหยิบเรื่องราวนี้มาฝากแล้วก็มีตัวเลขด้านหน้าและก็ด้านท้ายแต่ยังไม่ได้แปลนะฮะคุณผู้ชมแค่นำมาฝากนะครับเดี๋ยวในคลิปจะทำกับผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ เอาละครับมาดูไฮไลท์ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือในส่วนของแนวทางทดลองนี้ก็คือ868แล้วก็282ต่อมาเป็นแนวทาง3ตัวท้ายมีตัวเลขดังนี้ก็คือ948แล้วก็492ก็ถือว่าตัวเลขสัมพันธ์กันมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับจะสังเกตว่ามี8มี9มี2นะครับส่วนมากก็ถือว่า จับนะครับตัวเลขมัดรวมกันมาเป็นอย่างดีเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละฮะมาดูเรื่องราวของเลขทดลองออกในส่วนของเลข6หลักก็มีดังนี้นะฮะก็คือ923606นะฮะแล้วก็เลขท้าย2ตัวก็คือ 2 17ฮะคุณผู้ชมเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดไลค์นะครับกดปุ่ม Super Thanks กดปุ่มรูปกระดิ่งนะฮะเลื่อนขึ้นไปครับว่าทั้งหมดก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับจากใจจริงครับสวัสดีเจอกันใหม่คลิปวิดีโอ